พิกัดเที่ยวสายบุญ 9 วัดสวย 9 วัดดัง แดนอีสาน ไหว้พระเสริมสิริมงคล 2567 เรามาเริ่มกันที่สถานที่แรกค่ะ กับวัดหลวงพ่อโต หรือวัดโนนกุ่ม ตั้งอยู่ริมถนนมิตรภาพ อำเภอสีคิ้วค่ะ เป็นวัดสวยอีกแห่งหนึ่งในโคราช สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของวัดนี้ก็คือ ภายในวิหารเป็นที่ประดิษฐานรูปหล่อหลวงพ่อโต สมเด็จพระพุทธจารย์โต พรหมรังสี เป็นรูปหล่อทองเหลืองที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในประเทศ ที่นี่จึงเป็นศูนย์รวมจิตใจ เป็นที่สักการะบูชาของชาวบ้านและนักท่องเที่ยว อีกทั้งยังมีวิหารหลวงพ่อพระพุทธชินราชให้ได้สักการะกันอีกด้วยค่ะ นอกจากความสวยงามภายในวิหารต่างๆแล้ว บริเวณโดยรอบจะมีอุทยานสวนหย่อมต่างๆ ริมสระน้ำที่ร่มรื่น มาต่อกันกับสถานที่ที่ 2 ค่ะ คำชะโนด จังหวัดอุดรธานี คำชะโนด เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ตั้งอยู่ในพื้นที่วัดสิริสุทโธคำชะโนด ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวศักดิ์สิทธิ์ที่ขึ้นชื่อของจังหวัดอุดรธานี ซึ่งทุกคนต้องพูดถึงเป็นที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวอุดร และจังหวัดใกล้เคียงเราสามารถเห็นรากต้นไทรขนาดใหญ่ที่ชาวบ้านนิยมเข้ามากราบไหว้บูชาเพื่อความเป็นสิริมงคล เดินเข้ามาพบบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์หรือบ่อน้ำคำชะโนดที่ตั้งอยู่กลางเกาะ มีลักษณะเป็นน้ำใต้ดิน พุ่งไหลอยู่ตลอดเวลา เชื่อกันว่าเป็นประตูเชื่อมไปสู่เมืองบาดาล เป็นที่อยู่อาศัยของพญาศรีสุทโธนาคราชนั่นเอง วัดที่ 3 วัดป่าภูก้อน จังหวัดอุดรธานี วัดป่าภูก้อน วัดสวยแห่งความศรัทธา ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายูง และป่าน้ำโสมบ้านนาคำ ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเขตป่าสงวนแห่งนี้เป็นรอยต่อของจังหวัดอุดรธานี เลย และหนองคายเป็นที่ที่อุดมไปด้วยธรรมชาติ มีต้นไม้ลำธาร สัตว์ป่า มากมายหลากหลายชนิดด้วยกัน โดยวิหารของวัดป่าภูก้อน มีความสวยงามที่สะดุดตา มีลักษณะเป็นสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ สมัยรัตนโกสินทร์ และแฝงไปด้วยเรื่องราวคำสอนของพระพุทธเจ้า นอกจากนี้ภายในวัดป่าภูก้อนก็จะมีพระบรมสารีริกธาตุ บรรจุพระเกศพระล่วงโลดศรีบูรพา มีพระพุทธไสยญาติ โลกนาถ ศาสดามหามุนี พระพุทธไสยญาติหินอ่อนสีขาว รวมถึงมีพระปฐมรัตนบูรพาจารย์ มหาเจดีย์ ซึ่งเป็นสถานที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และรูปปั้นหินอ่อนของเหล่าเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทยค่ะ สถานที่ที่ 4 คือถ้ำนาคี จังหวัดนครพนม ถ้ำนาคีตั้งอยู่ในอำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของเส้นทางสายธรรม สายพญานาค โดยถ้ำนาคีนั้นมีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ มีพื้นผิวแตกลาย ซึ่งเกิดจากปรากฏการณ์ธรรมชาติ ทำให้มีลวดลายคล้ายเกล็ดของพญานาคขนาดใหญ่กำลังนอนขดตัว ภายในถ้ำเป็นที่ประดิษฐาน พระพุทธรูปนาคปก เนื้อหยกสีเขียว เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นักเดินทางมักเข้ามากราบไหว้ทุกครั้งที่มาเยือนถ้ำแห่งนี้ และยังมีจุดชมวิวที่สวยงาม เห็นแม่น้ำโขง และป่าเขาที่ล้อมรอบแบบพาโนรามาด้วยค่ะ วัดที่ 5 วัดเจติยาคีรีวิหาร หรือวัดภูทอก จังหวัดบึงกาฬ วัดภูทอกที่เที่ยวบึงกาฬพิกัดสายบุญ ท้าทายความสูง วัดภูทอกเป็นที่ตั้งของวัดเจติยาศรีวิหาร หรือวัดภูทอกตั้งอยู่ในเขตบ้านคำแคน ตำบลนาสะแบง จังหวัดบึงกาฬ ซึ่งคำว่าภูทอกในภาษาอีสานนั้นแปลว่าภูเขาโดดเดี่ยว โดยจะมีภูเขาอยู่2ลูกด้วยกันคือ ภูทอกใหญ่และภูทอกน้อย จุดเด่นของวัดภูทอกก็คือ สะพานไม้และบันไดรอบๆภูทอก ที่จะใช้แค่เพียงบันไดวนไปมาแบบ 360 องศา โดยจะสามารถมองเห็นวิวที่แตกต่างกันไปเรื่อยๆ จากมุมของบันไดที่ทอดขึ้นสู่ยอดภูทอกนี้ เปรียบเสมือนเส้นทางแห่งธรรม ทำให้ที่วัดภูทอกกลายมาเป็นแหล่งท่องเที่ยว เชิงพุทธลักษณ์ คือการท่องเที่ยวในเชิงการแสวงบุญนั่นเองค่ะ วัดที่ 6 วัดพระธาตุพนม จังหวัดนครพนม วัดพระธาตุพนม วรมหาวิหาร ตั้งอยู่ที่ถนนชยางกูล ตำบลธาตุพนม อำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ไม่ไกลจากริมฝั่งแม่น้ำโขง วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร เป็นพระอารามหลวงชั้นเอก ชนิดวรมหาวิหาร ทั้งยังเป็นวัดเก่าแก่ที่มีประวัติควบคู่มากับองค์พระธาตุพนม ทั้งนี้มีองค์พระธาตุพนมบรมเจดีย์เป็นปูชนียสถานที่สำคัญ องค์พระธาตุพนมเป็นพระธาตุประจำวันของผู้ที่เกิดวันอาทิตย์ และเป็นพระธาตุประจำปีเกิดของผู้ที่เกิดปีวอก มีความเชื่อกันว่าใครที่ได้ไปสักการะจะได้รับอานิสงส์บุญบารมี และมีผู้ให้ความเคารพนับถือ วัดที่ 7 วัดป่าภูปัง จังหวัดอุบลราชธานี วัดป่าภูปัง วัดสวย ดินแดนพญานาคเรืองแสง วัดป่าภูปังตั้งอยู่ในบ้านพะเนียด ตำบลหนามแท่ง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี เป็นวัดที่ดังในเรื่องของพญานาคเรืองแสง และมีพระประธาน ปางมหาจักรพรรดิทรงเครื่องที่สวยที่สุดในจังหวัดอุบลราชธานี ไฮไลท์ของวัดป่าภูปัง จะมีตั้งหลวงพ่อองค์ดำ เจดีย์พุทธคยาจำลอง ที่มีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุอยู่ในโบสถ์วิหารสมเด็จองค์ปฐม นอกจากองค์พญานาคเรืองแสงที่มีหนึ่งเดียวในประเทศแล้ว วัดนี้ก็นับถือว่าเป็นวัดที่งดงามอย่างมากเลยทีเดียว เพราะเต็มไปด้วยสิ่งก่อสร้างและพุทธรูปสวยๆมากมาย ไม่ว่าใครที่จะมาต้องตกตะลึงไปตามๆกันแน่นอนค่ะ วัดที่ 8 วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว จังหวัดอุบลราชธานี วัดสิรินธรวรารามภูพร้าว หรือวัดภูพร้าว อีกชื่อหนึ่งที่นิยมเรียกกันก็คือ วัดเรืองแสง วัดนี้จะตั้งอยู่บนเนินเขาสูง อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานี เป็นการจำลองสภาพแวดล้อมของป่าหิมพานต์หรือเขาไกรลาศ บนยอดเขาเราจะสามารถมองเห็นพระอุโบสถสีปัดทอง ตั้งเด่นงดงาม ด้านหลังของอุโบสถจะเป็นงานจิตรกรรมเรืองแสงสีเขียวของต้นกัลปพฤกษ์อยู่ด้านหลังของอุโบสถ ที่วัดแห่งนี้ยังมีจุดชมวิวทิวทัศน์ที่สวยงามอีกด้วย ซึ่งเป็นวิวแม่น้ำโขง และบริเวณหลังพระอุโบสถจะมีจุดชมวิวทิวทัศน์ของฝั่งประเทศลาว สถานที่ที่ 9 พญาเต่างอย จังหวัดสกลนคร ตำนานพญาเต่างอย เต่างอยหมายถึงเต่าที่อยู่บนที่สูง หรืออยู่ริมตลิ่ง หรือโขดหิน มีการสร้างสัญลักษณ์เป็นศูนย์รวมจิตใจของอำเภอเต่างอยขึ้น สร้างรูปปั้นเต่ายักษ์ไว้หลังที่ทำการอำเภอเต่างอย มีลักษณะเป็นเต่าขนาดใหญ่ เกล็ดบนหลังแต่ละเกล็ดมีรูปพระเกจิอาจารย์ประดับตกแต่ง ส่วนบนหลังจะประดับด้วยดอกบัวปั้น ในดอกบัวมีสร้อยทอง พระของขลังต่างๆบรรจุไว้ หลังจากนั้นมารูปปั้นพญาเต่างอยก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของอำเภอ และเป็นที่สักการะของชาวบ้าน โดยมีความเชื่อว่าผู้ที่เดินทางมากราบไหว้และขอโชคขอลาภกับพญาเต่างอยนั้น จะได้รับโชคลาภกลับไป ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย และเชื่อว่าการมาสักการะบูชาจะทำให้อายุยืนยาว มีโชคมีลาภกลับไปทุกคน และทั้งหมดนี้ก็คือพิกัดเที่ยวสายบุญ วัดสวยวัดดังแดนอีสานที่เรานำมาให้ท่านรับชมกันค่ะ ใครที่กำลังเดินทางสู่ภาคอีสานในช่วงวันปีใหม่นี้ อย่าลืมแวะไปเที่ยวทำบุญกันนะคะ
แท็กสถาบันการันตีและประเมินมูลค่าวัตถุมงคลแห่งประเทศไทย ชำนาญการ มาตรฐาน ยุติธรรม